มาดื่มไม่ครบ ล้างจานก็ล้าง
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคน
เอามา
บ่
เดี๋ยวคือเดี๋ยวคือเสียหน้าล่างก่อนอันนั้นนะ
พี่เอาเกี่ยวมาพี่
เตรียมพี่น้องเอ้ย
เตียงตัวนั้นติดเตียง
กับข้าวกับน้ำ
เอาเคียงออกก่อนครับเอาเคียงออกก่อนก็ได้
ใส่บาตร ตอนนี้ตีห้าแล้วตอนนี้นะ
แนบเอาออกซองยายนี่
คือว่าพากันนอนนั่นแต่เว้นอยู่เนาะ
เดี๋ยวท้องเตียงเขานี่
ยายแปรแห่งนอนแต่เว้นเว้น
ลูกนะแม่คือชื่อเขาไล่
มืองานนะเห็นแล้วนี่เด้อ
มื้องานนอนตื่นสวย นอนตื่นสวยบ่ได้ดอก เดี๋ยวสิบ่ทัน
พี่ห้ามออกมาสักที นี่นี่ โตเป็นไดครับออก
พี่เด้พี่ออกมาพี่แล้วก็เข้าไป
กูแล้วผมก็นั่งอยู่ก็มานั่งยังอยู่นะ
ว่าจากย่างไทย
ไผนอนกูจูดหั่นน่ะ
เจ๊
เออเอาเอาแบบเอายาวเข้าไปแบบนี้แล้ว
เออ แมน
เปลี่ยนมุมจาน
บ่ไปแล้วจังอันเอาเตายับออกแต่นี่แต่เต้น โอเคตัวคือสิเลยเลย
น้ำหมอนได้เอา
ไม่เจอมึงล่างก็เฮ้ยทงอันนี้นะเด้อ
เอามือลงเบิ่งอันนี้สิลวกไก่นี่เด้อ
ยังมาทันหอนดอกหมอมันนะ
ไม้ดอกคนเอา
เอาเคียงมา เคียงไปตาถึงล่างได้เคียงเลย ก่อนสิเห็ดนะล่างซะก่อนเคียงนะทุกเทือ
กลางคืน ย่อแขกพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้ามาเช้าๆก็พากันล้างถ้วยล้างบ่วง โอ้ยเหยียบมือตาเหลือบเมาแท้
น้ำเยอะขอย่างอ่ะ
<coughs>
เออเออเออ
อีจ้อยก็คือว่าได้นอนเมื่อคืนแหละ กับเสี่ยวนี่นอนก็นอนกับผู้ชาย มีแฮงบ่เฮ้ย
เออน่าบ่ขึ้น
แห้งค่ะ
ไม่จ่อย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาพากั้นไว้
มันสะกิดบ่
เพิ่นเอาพากั้นไว้คักแน่ได้
บ่แล้ว บ่แล้วจังเอาเตียงตัวนี้เข้าไปเฮียงกันนี่ แล้วก็ย่อเตียงล้างถ้วยมากวมเมียน
เขาเบิ่งนั้นคือเขาไปเบิ่งไล่สดโลด กูไล่สดอยู่เมื่อคืนหนึ่งเห็นบอก มันคือเห็นอีหยัง มันนอนขวางปานกล้วย
อ่ะเยี่ยมงง
จะกล้าไม่ได้เราอ่ะ
บอกลูกมานอนก้นเตอร์
อืม
<laughs>
นอนกวางปานกล้วยกวางปานอีจ่อยก็ได้
กบของไอ้จอย แจ้งไว้ไว้พี่น้องเอ้ย
เอาไปอะไรเงี้ยเตียงสนิทขึ้นมานะครับ
ผู้แรกบ่เอาเตา ผู้แรกเอาเตายับออกจากเอา ไป คุมกัน
พูนตัวนั้นเอามาปรุง
ย้อนแยนย้อนแยนอยู่
ตัวนี้เอายับมานี่นี่ แล้วตัวนั้นเข้ามาเนี่ย มาล้างจาน ก็จะไปล้างมันก็ล้างลงผูขอลงผู มันไหลลงผู เปื่อนเป็นอะไรอย่างไปก็ได้นะ
อีเผือกบ่ยอมนอนอยู่นอกนะเมื่อคืนนี้เขาไปนอนอยู่ในเฉย ทางในก็จะเป็นแม่ปุ้ง
มีร้านจากหน่วยค่ะ
คือว่าใส่ถ่านเต็มอยู่
อันนั้นให้อันนั้นมา
สวัสดีป่าลุง
วิ่งได้นอนรับมามีดเมื่อคืน
น่ารัก ใส่ก็จะรักผักขนาดนี้
นอนรับขนาด บ่ได้กอดเช้าจ่อยบ่
จะจอย
อีจ้อยมึงบ่ได้เสียโตให้เขาบ่เมื่อคืนนี่ บ่ได้เสียโตให้เขาติ
เสียจังได้คุณอาพากันไว้นี่
เอ้
ยาก มันเล่ากันขึ้นหลบลุงเลยยังว่ากันเว้นเลยยอมเพิ่น จริงๆแล้วจ่อยยอมเพิ่น
น้ำจะมาไหวที่เดิม เอามากวนในห้อง
บ่ย้ำมาทางนี้อีก มันคอยแฮง มอด อิหยังข่อยมาบ่นหยองอย่างอย่างอย่างอยู่ที่ยามจัดการไหม
จอย ค้นมาไว้เด้อนั่นน่ะ สวยจานน่ะเอาเตียงตัวนั้นมาตั้งหาต่อ
มันเตี้ยแท้เตียงจัง หนึ่งปลามัน น้ำน้ำมันคันฮ้อน
มันหมออุ้งเนาะ มันมา
อืม หมอนา
บางหัวสักขาช้า
นะกำลัง
เต้านะพ่อนะ
บางเพิ่นสิขาช้า น้องมดบ่
เต้า
แตกแล้วตื่มตัวหนึ่ง แล้วก็ห่อ ไว้ให้ข่อยตัวหนึ่ง
โอ้นางเอก ตื่นเช้าคัก
ตัวนั้น
งานก็มายังลูกนั่นน่ะมันเปื้อน มาดิไปลูกไหม <coughs>
ลูกจะเขามายังลูก
ไม่ใจเสียงนะว่าดู
เพื่อสินอนได้เมื่อคืนนี่นะ
ยามแรงคือดังแท้
จนเก้าโมง
สบายดีพี่น้อง
เจดำน่ะ ลูกพี่มาไปถาม
หีดเป็นตับ
มือไผทาเล็บนี่บ่
ไปนอนแล้วเรื่องอื่นเขาจะบ่ไม่แห้งตื่นเด้อ
อืม
จะไปนอนตอนไหนอ้ายตีสอง อีนี่ตี
อืม
ดูไว้ว่าอยู่ตีสอง
เอามาลากากินเลยตอนไหน
สวัสดีปะลุงได้ไหมล่ะ
ประมาณตีหนึ่งกว่า
เซ่อะไรกัน เสียเงินหลายอย่างจนเซ่ อำมาลาโอ้ยแต่มัน
เสียเงินหลายเด้เขาเขา
อย่ามันคักเด้ว่ะ
เสียสามสิบโยนไปหาสิบเออเขา
เออ
ลูก เขาพูดเป็นคนคืนค่ะนะ เพิ่นว่าน้ำไผ่โกงกูนี่สู้สู้เพิ่นว่าฉันเขาอันอย่างเขาโกงเพิ่นสู้ยัง สู้เจ้าเบิร์ดบ่
บอสเอาถั่วเลือดไปหน่อย นี่นี่นี่ ผ้านี่ล่างแล้วนี่ผ้านี่นี่
เอาบ่วงมาตักกิน
มันจะไปใส่จอย
กี่ว่า
เอามาล่างก่อนเตียงนะเอาหน้ามาล่างก่อน เอาหน้ามาสีล่างก่อน
เนี่ย จับมือกระจุ่มเลยซู
จะขากันนะนะพี่น้องเอ้ยเฮาสิถูกอยู่ไสถูกอยู่ไส
เอ้าก็มันบ่มีถูกทีมันเลย
เนี่ยพื้นเตียงอันนี้พื้นเมงอันนี้
เตี้ยนั่นมีหัวเข็ดนะนอนมูน
หัวเยอะก็ขามไปแล้วแหละอีกอย่างเนี่ย
นอนมูนอยู่
มันนอนมูนอยู่
เออ
อยู่หัวมันออก มันเป็นจังได
นอนไหนยังบอกเฮาสินอนตะเวน
เดี๋ยวก็สดแจ้ง
เดี๋ยวแต่เว้นกับเว้นข้างนี้นะเฮ้ยแจ้งก็บ่ยอมลุกอีก
สดจริง
บ้าไผลูกก่อน
เต้งเฮ้ย
เออ
มาเข้าห้องน้ำหัก
มาเข้าห้องน้ำตัวเพนข้างมาเข้า
บ่มันเย็นจ้อยๆไปปุ๊บพักก็บ่ลุกหัวไปหงอยลงอีก
น่ะ หาลูกมาหามาข้างมาเข้า
ซ้ายมันผับบ่จักจ้อย ซ้ายมันผับมันบ่แห้งเด้อันนั้นก็ได้น้ำก็ได้
อะไรเว้ากันพากันไปนอนโลดแล้วอ้ายสิเผาดอกเรา
ไป
อ้ายเห็นนางบ่หู
โอ้ยอันนั้นก็นอนตั้งแต่หัวแลงข่อยละ
เอ้าก็ยังว่า อย่าออกเนาะสลุงต่ำเลยเขามาไปเรียบร้อยอ้าวว่ะเผาอีหลีเนาะวะบ่ได้เรานอนเผาให้เราบ่ได้อยู่จุดธูป
เจ้าเจ้ารถ นอนยันแต่ละแวงยันถูกเบิด
เราเว้นจะคุกคอยสั่ง
อ้าวของโตโน่ตั้งแต่อันนั้นดีแล้วยังปลุกตีสองน่ะ
อืม
บ่ปลุกแต่เที่ยงคืน
ไปไหม
สองครึ่งแล้วครึ่งแล้วเขาปลูก
เออตีสองครึ่ง
อืม
ยังป้านี่ยังไม่ได้นอนเลย
จ้านะ โอ้ยขากหลาย
โอ้โห
มื้อนี้ยังซ้ำนี้
แรงเลิกมากจะได้นอน
โอ้ยมือแรงยังก็นอนหกโมง
นอนหกโมงมันก็สิตื่นสิบโมงนะ
โอ้ยสิบโมงมันก็จะได้นอนอีกตีสอง
อยู่จากนอนสองกะ
จอยเขาปุ้ยเนาะยับมาเลย
น้ำเบิดก่อน น้ำทันเบิด
พอเปิดไฟ
พี่น้องเอ้ยเขาจะลงทีละแสนเด้อเด้อ
งานนี้เป็นแสน
น้ำผัดได้เป็นแสน
ไม่เสียดำยังไม่ทันตื่นอยู่เลย
ยังตื่นอยู่
นอนอยู่หน้าเพื่อน
นอนได้มันตื่นที่นอนที่สองที่สาม
เออ
เดี๋ยวจะได้ใส่หัวอย่าง
ตีสองครึ่งตีสามก่อน
เอาเป็นแสนไป เดี๋ยวปูใส่หัว
วันนี้ก็โหด
ใจหัวเนี่ย
ยังถือสากกระเบือ
เสียดำเหตุบ่
เป็นเงินปกติก็ออกเป็นเบิดเดือนเดือนสิบพันเดือนละห้าพัน
ไอ้วีน่ะตลกตลกเพิ่นน่ะมีแต่อยากเปิดอยากเปิดเออ บ่มีเงินสิว่าได้ซะบ่มีเงิน
บอถั่วจานน่ะหามาปิด
เบิดเงินไปสี่
ถ้าเขาเตรียมสนามมาหลังจาน
มันจะคุ้มยัง
ขายไปเป็นก็ถือว่าตรงเงินน่ะก็ต้องมา
กับที่ถูกจ้างอันนี้นะ
ถ้าเขา
ค่ะ
ถ้าโตได้บ่
ไม่สวยนะตัวนี้
ให้อีกติพาละตัวนึงพี่น้องติ เก้าเก้าพาเนาะ
เอาผ้านี่ที่เขาเลือกไว้
อืม มันตัวใหญ่อยู่เนาะ
อะไรนะมาไว้ โอ้อีสัตว์
ตัวพ่อก็สบายนะ
อีเผือกนี่โคตรบ่มักคนเนาะไปอยู่ไสก็ไปนำ
เข้าอยู่ในทีแค่ผ้าละ
ไว้ไปได้ยังไง
เนาะ
อืมได้อยู่ดอก
ได้ทำได้แค่ผ้าละโต
อืมผ้าละตัว
พาละโตพอดีงามพอมันตัวใหญ่เนาะพี่เนาะ
อืม
บอสใส่ข้าวขาวน้ำใส่บาทน้ำบอ
อ่า
ใส่บาทในผ้าขาวมันก็พอดี
และซื้อมาหน่อย
นี่
แบบว่า
มันแหน่งยุเตียงใครตัวไหน
เก่งนี่ อันนี้เมื่อวานเมื่อถึงข้าง
ตัวนี้น้องเต้ตัวนี้ เตียงหนึ่งมากว่าอะไรไม่เต้
เต้นไก่สามโตดามันจะผสมจะโต
เป็นการเป็นงาน จังสี่แหล้วมันจังจะ เขาจังสี่เอาเมียเออเมียจังสี่เอา
เอาโคมมาก่อนดูครับ โคมมีอันเดียวนะ
มีช่วยกันพี่น้องเอ้ยคนละไม้ละมือ
บ่ได้คนละไม้นะคนละซอง
คนละสองมือบ่
ข้อยก็มือเบื้องหนึ่งจับตัวนี้ดิ
นี่นั่นแหละมัน ใครแต่มันบ่แม่นเป็ดพี่น้องมันง่าย ปวดปวดออก
โอ้มันก็สำคัญนั่นแหละอ้าวตอนกินนะ
โอ้โหตอนกิน ตอนกินว่า
ลูกออกง่ายๆแล้วเนาะอันนี้
ยุบออกโลดหมดเลย
ใครจะคอยกิน
คันนี้เฮาสิไปเผาไผ่อยู่บ่
ต้องเผาดอก
ล่นจังน้อยบ่รู้ว่าบ่
ยายเราบ่มักเผาไผ่
เกี้ยงแล้วก็พักหรือบ่
อืม
เกี้ยงๆจ้ะ
ถ้าเผาก็เผาถ่านแดงๆนะให้เรา ยังอยู่ตัวหนึ่งเด้อเฮ้ยไปลวกให้ไหม
มีคิดว่า จับกล้องเนาะ
หึ
อาจจะคิดจับกล้องให้
บ่อาบ่ได้ถ่ายดอกอา เงียงไผ่ให้ซื้อ มาแล้วหมดนี่ บ่ได้เลือกในลาวนะ อยากจับแต่เกาะพี่น้องเอ้ย
เอาหน้าเปิดกล้องอีกแล้วบ่รู้
ผู้ผู้ทางนั้นก็ปึกซึกปึกซึกมาแล้วผู้ เราเตรียมขนมไว้ แล้วแหละ อืม อย่ามาติลูกมันเปื้อนนะฮะ
เอาเคียงมาไว้เตียงของเขา
โอ้คนนี้ยามดา
แนบเบ็ดเจ้า พ่อแล้ว
เอ้า
ไอ้เมียเนาะ
หมดไปทางล่างมึงนะ ไปหาไปหาอ้าวดาพะบ่เห็น ที่แท้อย่างก็ไปส่องเบิ่งบ่แม่นบ่วะ
เขาว่าทุกคนก็
แม่ว่าตัวเดียวง่าย
เปิดสู
นี่นะนี่นี่
ให้ผู้สาวนั่นให้ผู้หญิงนะหามเตียงโซ
ให้ผู้หญิงหามเตียง นี่มาเบิก ให้ผู้หญิงนี่มา
อาขามันคุ้งดิเฮ้ย
บ่ต้องเอาคุ้มกันดอก
เฮ้ยมึงล่างหอยเด้อเฮ้ยเล็กนะ เล็กอย่างล่างหอยมาหัว
หมอนอนเมื่อคืนนี่หมอก็เอามอนมาขังไอ้ลูกไว้ อยากให้ลูกห่วงมาหา
นี่ล่างฝากลงนี่นี่นะ
ล้างลงตามคลองหั่นแหละอย่าอย่าไปล้างตามอันนั้นได้เห็นว่าก็ได้
ยังไม่ก่อน ร้อยคือล้างใหม่ อ่าความกับหอ
เฮ้ยจุมตัวเห็นแล้วนะขนมนะเฮ้ย
โอเคโอเคได้ละ
ปันกัน
คุยแล้วยังพอสีเด้อ
แต่
นี่เตาน้ำเฮานี่ละบ่ เสียยังข้างหมอบ่
โบอยากอันนี้
เดี๋ยวเขานี่เด้ เออก็ ลองเบิ้ง น้องพี่น้อง
จ้าเด้
วางวาง
มันแล้วไว้ ลองดู
บ่ได้
การการ
อย่าเห็ดใหม่เด้อ ไม่คนไฟบ่ได้อีก เรื่องไปเบิ่งทางนั้นก่อน ทั่วทั่วงานโลด จกเขายังมาแล้วบ่ทางนี้ หอมเลยเนาะ นี่ สีมันเป็นยังเดี๋ยวนี้คือต้มกระโชด <laughs> ว่ายง
คลิปเก่านะบ่
พันละอีเลย อ่ะลาคลิปไปห้ามน้ำปะเฮา หาแปลงพันเด้อป่ะปะ
เป็นอะไร
แปลงพันใส่บาทได้มั้ย เอาลาก่อน ขอให้คลิปหน้าได้พี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอบใจทุกกำลังใจเนาะ โอ้ปลาปากยังขึ้นอยู่